เดินออกไปรับอาหารบิณฑบาตแล้วก็ พระภิกษุท่านใดที่จะ เอามาฉันในศาลาก็
SunitJo Travel Channel YouTube ครับ
ไปตามสบายหรือว่าจะเอาไปฉันที่ กุฏิวิหารก็ตามสะดวกนะครับ
โอ้วัดภูผาแอกนะฮะเป็นบ้านของลุงพลเองนะฮะป้าแต๋นนะฮะ
ก็กราบนิมนต์ครับ
งานกฐินนะมีชาวบ้านร่วมด้วยนะฮะ
รับประเคนแล้วนะครับเนาะ
มีฝนลงเล็กน้อยนะฮะ
อากาศนิมนต์ครับ นิมนต์ รับบิณฑบาตนะครับอาหารบิณฑบาตที่ญาติโยม จัดเตรียมไว้ที่เต็นท์ที่โต๊ะนะครับ รับพิจารณาหยิบตักเลยนะครับ เฉลิมฉลองศรัทธากับญาติโยมในวันนี้ โยม หลีกทางให้ท่าน พระท่านออกมาบิณฑบาตครับ วันนี้เราเห็นภาพ พระภิกษุสามเณรพระภิกษุสงฆ์หลายรูปนะครับที่มาให้เราได้ทำบุญถวายทานในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับเป็นบุญของพวกเรา ที่เห็นพระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เยอะแยะนะครับมาทำบุญมาให้พวกเราได้ ถวายอาหารบิณฑบาต หลังจากทาง พระเจ้าพระสงฆ์ พิจารณาเรียบร้อยแล้วก็จะ พวกเรา ก็ เป็นลำดับ ต่อไปเลยนะครับว่าเราก็ไปพิจารณาแล้วก็ไปตักมาร่วมกัน กินข้าวกินปลา กินข้าวให้อิ่มหนำสำราญแล้วค่อยถวายกฐินนะครับ ท่านหยิบเองครับท่านหยิบเองครับไม่ได้ใส่บาตรครับ มาท่านแต่หยิบเองตักเองนะครับ
ครับ เดี๋ยวทุกคนเข้ามาด้วยกันนะพี่ยูทูบเบอร์
ครับครับ เชิญครับเชิญครับยูทูบเบอร์ครับ
ครับ อ๋อมีต้นกฐินมา ครับตอนนี้ ช่วงนี้ก็จะแจ้งให้ทราบนะครับว่า ภาพนะครับรูปภาพที่เป็น รูปภาพที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นที่ทางเจ้าภาพนะครับได้ทำมาเพื่อจุดประสงค์เพื่อที่จะ ช่วย บำรุงพุทธศาสนาบำรุงวัดถ้ำผาแอกนะครับ เพื่อที่จะ ทำถนนหนทาง ขึ้นมาบนวัดผาแอกนะครับ เนี่ย ฉะนั้นวันนี้เจตนาหรือว่าวัตถุประสงค์ของทางเจ้าภาพนะครับ จะมาประมูลนะครับสองภาพใหญ่ สองภาพใหญ่ เริ่มต้นที่ 1,999 บาทนะครับเริ่มต้นที่ 1,999 บาท ครับ ภาพนี้กว่าจะได้มา แล้วก็มาประมูล เริ่มต้นที่ 1,999 บาทนะครับ สองภาพนะครับ เงิน ทุกบาท ทุกสตางค์เข้าวัดหมดนะครับยก พอครับ โอ้ภาพสวยครับใหญ่ 99 บาทเริ่มต้นที่ 1,999 บาทนะครับ อันนี้เป็น
ถ้ามีผู้ใด
ครับ
บูชาเด้อเพิ่นตั้งไว้
เราจะ
1,999 บาท เริ่มต้นนะ
เอาไปตั้งไว้ตรงนั้นพ่อ
1,999 บาท
เพื่อที่จะให้
ทำบุญบูชาทำบุญเนี่ย
คนที่อยู่ด้านหลังได้มองเห็น นะครับ ในภาพทั้งหมด พวกนี้มีเจ้าภาพหมดแล้วนะครับมีเจ้าภาพหมดแล้วนะครับมีภาพสวยนะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับ จริงๆแล้ว ทางเจ้าภาพนะครับไม่ได้มีวัตถุประสงค์อย่างอื่นนะครับมีวัตถุประสงค์ที่จะ ทำ ก็ได้เจอหน้าลุงพลอีก
พี่ประมูลพี่ทำมาเนี่ยแพงกว่านี้แต่พี่ขอแค่5,000ได้ไหมเนาะ เข้าวัดทำบุญนะนู่นภาพใหญ่เลย
ภาพใหญ่ครับภาพใหญ่
หรือให้ 10,000ก็ได้นะ
ภาพนี้
ต้องให้พี่เดี๋ยวพี่เอาเงินเข้ายอดกฐิน โอเคไหมน้องหรือ10,000หรือ10,000หรือ10,000
เออ
เดี๋ยวจะได้หล่อกว่านี้อีกเดี๋ยวจะได้มีเงิน50 ล้าน10,000ไหมคะ10,000 <laughs> ไม่มีลำบากแล้วต่อไปนี้แต่สบายแล้ว หมื่นไหมลุงพลหมื่นไหม
มีเจ้าภาพเอาไปแล้ว
ลุงพล
ภาพหนึ่ง ลุงอ๋อลุงพลเอาไปแล้วภาพหนึ่งนะครับภาพใหญ่
5,000
อันนี้ถือว่า
สาธุดิสาธุกันหน่อย
สาธุนะครับสาธุครับร่วมกันสาธุหน่อยครับสาธุครับภาพใหญ่นะครับเพื่อที่จะนำไป
ไว้ที่บ้าน
ไว้ที่บ้านไว้บูชาไว้เป็นสิริมงคลแก่บ้านแก่
เดี๋ยว ให้พระอาจารย์มอบเนาะ
ครับให้พระอาจารย์มอบก็ได้ นั่นยกไปให้พระอาจารย์
10,000ใช่ไหม 10,000
ขอหมื่นนึงโอ้เมื่อกี
10,000 ครับ10,000 ครั้บ
ประกาศไป 5,000 ลุงพลเพิ่มมาอีกเป็น
10,000 ครับ 10,000 ครับ
ส่ง FC ใครจะถ่ายรูป
10,000สาธุครับสาธุครับ
สาธุ
สา ธุ พระอาจารย์เป็น
ปล่อยนะปล่อยมันจะลื่น
ภาพเล็กอ๋อเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวให้ตรงๆเอาให้คนก่อน
มีครับมี
ให้พระอาจารย์ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเข้ายอด
เดี๋ยว ถ่ายรูปก่อน
เอามาถ่ายรูปกันหน่อยแล้ว
ไม่หลบ
ถ่าย
หลบนะครับถ่ายอยู่ครับหลบอยู่
ลุงพล ได้บูชาภาพใหญ่นะครับภาพใหญ่ไปแล้วหนึ่งภาพ
น่ารักจริงๆเลย ใครจะมาต่อยอดลุงพลได้นะคะ
ถ่ายรูปครับ
เอาป้าแตนด้วยป้าแตนด้วย
ครับ ไว้เป็นสิริมงคลแก่บ้านแก่เรือนเรา
นี่โคศกใครจะต่อยอดลุงพลได้นะ
ใครจะต่อยอดก็เชิญได้นะครับ
ต่อยอดลุงพลน่ะ
ลุงพลเริ่มมาแล้วที่ 10,000 10,000นะครับ
ลุงพลเริ่มที่ 10,000ใครจะทำบุญร่วมกับลุงพลน่ะ
ใครจะทำบุญร่วมกับลุงพลก็
มากน้อยได้ทุกคนเลย
เชิญครับเชิญครับ
ใครจะต่อกับลุงพลน่ะ
ตอนนี้ ถ่ายภาพก่อนครับ
ป้าแตนต่อเท่าไหร่คะคนละคนกันน่ะก็ ไม่แยกเหรอ <laughs> โอเค
ลุงพลหนึ่งคนสอง
โอเค อนุโมทนาสาธุ
สาธุ
สาธุนะครับ
สาธ
ลุงพลุจะได้เอาไปบูชาเป็นสิริมงคลแก่บ้าน ภาพนี้
เดี๋ยว หลวงปู่ไปนิมิตเข้าฝันบอกให้ทำภาพมา 2 ภาพให้มาประมูล
เจ้าภาพ นี่ อยากให้เจ้าภาพพูด ชัดๆอย่างนี้ให้คนได้ยินได้ฟัง
ก็พูดเรื่องจริงไม่ได้โกหกไม่ได้มุสา
นั่นแหละครับ
หลวงปู่ไปเข้าฝันจริงๆ
ตั้งไว้ก่อนเนาะ
รูป ไอ้ ลุงช้าไอ้ตาชาญหยิบรูปมาหน่อย ไม่บริจาคทำบุญ
ทำบุญ เราเดิน
ตามเดินตาม
ช่วงพระ
มาโหลดหนึ่งสิ มาโหลดหนึ่งสองคน อันนี้มาจากร้อยเอ็ด นะครับเป็นญาติ ร่วมอนุโมทนาบุญมา500 บาทนะครับ มีใครจะประมูลภาพใหญ่ ไหมครับ ช่วงนี้ไป ตักอาหารนะครับไป ตักอาหารมา รับประทาน หลังจากเรากินข้าวกินน้ำให้อิ่ม
สวัสดีครับ
แล้วเราก็จะได้ถวายกฐินต่อไปนะครับ
ได้อาหาร
เดี๋ยวก่อนครับ เอานี่คุณหน้านี่ครับร้านไหนกันมา
จากกาแฟกกอก
อ๋อครับครับครับมาทำบุญ
ทานข้าวด้วยกันนะคะ
ด้วยกันนะฮะอันนี้นี่ก็คุณหน้า <laughs> เอาคนมากกอกนั่นเลยเนี่ย
มาเป็นตาแซ่บ
ใส่
เอาเลยค่ะ
คุณบ่มักตำบักหุ่งก็สิกิน
คุณเนี่ย
เป็นตาแซ่บอีหลี
เอาปลาถอนมาด้วยปลาถอนมาปลาถอนกินข้าว
ขึ้นมาตั้งนานแล้วพี่โจ
อ๋อเหรอ
เจ้านะมาตั้งนาน
ผมเพิ่งขึ้นมา ถวายหมดแล้ว
ข้าวสองถุงนะเอาหลายๆบ่ไปสั่งหลาย
นี่ครับหลังจากที่พระคุณเจ้า ได้ นำอาหารไป ฉันแล้วนะก็ญาติโยมก็จะมาแบบนี้นะครับ ตักประทานกันนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับการมาทอดกฐินร่วมกับชาวบ้านกกอกนะฮะ กับลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์
โทรศัพท์
สวัสดีครับ
ใครลืมโทรศัพท์